ในแต่ละวันผู้หญิงอย่างเราต้องเจอทั้งฝุ่นควันมลภาวะแสงแดดที่ร้อนแรงจนอาจทำให้รู้สึกผิวแห้งกระด้างขาดน้ำลมหนาวที่ทำให้ผิวขาดความชุ่มชื้นลอกแตกเป็นขุยถ้ากำลังหาตัวช่วยเพื่อดูแลผิวพรรณนี่เลยโลชั่นบำรุงผิว Socoon อุดมด้วยวิตามิน E A และวิตามิน D จากน้ำมันดอกทานตะวันและสารสกัดจากรังไหมแม่พันธุ์ซึ่งรังไหมมีคุณสมบัติพิเศษที่สามารถกักเก็บน้ำไว้ได้ดีมีโปรตีนจากธรรมชาติและกรดอะมิโนที่มีประโยชน์ต่อผิวพรรณมากถึง 18 ชนิดซึ่งโดดเด่นในเรื่องช่วยเพิ่มความอ่อนเยาว์ความชุ่มชื้นแก่ผิวพรรณจึงกลายมาเป็นส่วนผสมสำคัญของโลชั่น Socoon อีกทั้งยังใช้รังไหมจากท้องถิ่นจากวิสาหกิจชุมชนรังไหมประดิษฐ์ตำบลตลาดน้อยอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีเพื่อช่วยสนับสนุนและสร้างรายได้ให้ชุมชนผลิตด้วยกระบวนการได้มาตรฐานที่สะอาดปลอดภัยเพื่อให้ได้เนื้อครีมที่มีคุณภาพขนาด 240 กรัมบำรุงผิวสวยให้รู้สึกเนียนนุ่มชุ่มชื้นประดุจดั่งได้ปรนนิบัติผิวทุกเช้าค่ำเนื้อครีมเนียนนุ่มช่วยให้ผิวแลดูกระจ่างใสรู้สึกถึงความชุ่มชื้นเพลินกับการดูแลผิวสวยจนหลงรักขวดนี้อีกหนึ่งสูตรเพื่อผิวพรรณโลชั่นบำรุงผิวมัลเบอรี่ขนาด 250 มิลลิลิตรคัดสรรมัลเบอรี่หรือลูกหม่อนที่ได้คุณภาพจากชุมชนนำมาสกัดเป็นส่วนผสมสำคัญในโลชั่นซึ่งสารสกัดมัลเบอรี่หรือ White Mulberry Extract มีสารสำคัญที่ช่วยยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนสตัวการสำคัญในการสร้างเม็ดสีช่วยทำให้ผิวพรรณแลดูกระจ่างใสและยังชุ่มชื้นดูเนียนนุ่มขึ้นอีกทั้งยังมีครีมบำรุงมืออุดมด้วยวิตามิน E วิตามิน A วิตามิน D และสารสกัดจากรังไหมขนาด 35 กรัมพกง่ายใช้ได้สะดวกเหมาะสำหรับคนที่ล้างมือบ่อยผิวแห้งง่ายมองหาตัวช่วยเพื่อดูแลผิวนึกถึงแบรนด์ Socoon โลชั่นบำรุงผิว Socoon สินค้าOTOP วิสาหกิจชุมชนรังไหมประดิษฐ์จังหวัดสระบุรี